ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องกุมภโมสกะเศรษฐี ลูกเศรษฐีทำงานเป็นยาม อุทานมโตสตีมโต สุจิกัมมัสสะ นิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวโน อัปปมัตตัสสะยโสภิวัฏฐติ ยศย่อมเจริญยิ่งขึ้น เมื่อบุคคลมีความขยัน มีสติ ประกอบการงานที่ไม่มีโทษ ใคร่ครวญก่อนทำทุกครั้ง สำรวมกาย วาจา ใจ เลี้ยงชีวิตตามธรรมด้วยความไม่ประมาท ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง กุมภโมสกะเศรษฐี ลูกชายเศรษฐีหนีโรคระบาด กลับมาไม่กล้านำเงินออกมาใช้ เที่ยวรับจ้างเคาะหม้อบอกเวลา พระราชาทรงให้สืบฐานะที่แท้จริงของเขา อหิวาตกโรคระบาดในครอบครัวเศรษฐีชาวราชคฤห์ครอบครัวหนึ่ง เริ่มจากสัตว์ล้มตาย ทาส กรรมกร กระทั่งเศรษฐีและภรรยาติดเชื้อ เศรษฐีสั่งให้บุตรชายรีบหนีไป อย่าห่วงพ่อกับแม่ จงไปให้ไกล เมื่อโรคสงบแล้วเจ้าจงกลับมา พ่อได้ฝังทรัพย์ไว้ณที่ตรงนั้น สี่สิบโกฏ เจ้าจงกลับมาขุดขึ้นใช้เลี้ยงชีวิต เมื่อร่ำลามารดาบิดาแล้วพังผนังเรือนออกไป ไม่ออกทางประตูหน้าต่างเพราะเกรงจะติดเชื้อ ไม่นานมารดาบิดาก็เสียชีวิตจากเชื้อโรคนั้น เด็กชายหนีออกจากบ้านไปนานสิบสองปี โตเป็นหนุ่มแล้ว เขาไว้ผมยาว มีหนวดเครา กลับมายังบ้านเกิด ก็ไม่พบญาติคนใดแล้ว เขาสำรวจหาที่ซ่อนทรัพย์ตามที่บิดาบอกไว้จนพบ แต่ไม่กล้าขุดขึ้นมาใช้ เพราะคิดว่าเราจะถูกตั้งข้อสงสัยว่าร่ำรวยมาจากอาชีพอะไร ใครเล่าจะเป็นพยานยืนยันว่าเราเป็นลูกเศรษฐีจริง เขาคิดว่าเราจะต้องประกอบอาชีพก่อน แล้วนำทรัพย์ออกมาใช้ทีละน้อย ทีละน้อย จึงนุ่งผ้าเก่าผืนหนึ่ง เดินไปถามหางานทำ มีคนจ้างให้เขาเป็นยามคอยเดินประกาศบอกเวลาและเตือนภารกิจ เช่น ตอนเช้าตรู่ก็ออกเดินประกาศว่า พ่อทั้งหลายจงลุกขึ้นเถิด จงเตรียมเกวียน เตรียมโค จงนำช้างม้าออกไปกินหญ้าเถิด พ่อทั้งหลายจงลุกขึ้นหุงข้าวต้มยาคูเถิด และนายจ้างให้เขาพักอยู่ในเรือนหลังหนึ่ง เขาทำหน้าที่นั้นเรื่อยมา จนวันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าแผ่นดินมคธะผู้ทรงชำนาญเรื่องเสียงสัตว์ ทรงสดับเสียงประกาศของเขาแล้วตรัสบอกนางสนม หญิงรับใช้พระราชาว่านั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มาก นางสนมคนหนึ่งคิดว่าพระราชาคงไม่ตรัสเรื่องเหลวไหล เราจะลองให้คนไปสืบดู คนสืบกลับมารายงานว่าคนบอกยามนั้นเป็นคนกำพร้า อาศัยอยู่กับนายจ้าง นางสนมทูลแด่พระราชา แต่พระราชาทรงนิ่ง วันต่อมานายกุมภโคสกะก็เดินประกาศบอกเวลาผ่านมายังพระราชนิเวศอีก เขาเดินไปเคาะหม้อไปและพูดประกาศไป จึงได้ชื่อว่า กุมภโคสกะ พระราชายังคงตรัสว่าเสียงของคนมีทรัพย์มาก คราวนี้นางสนมนั้นทูลขอเงินหนึ่งพันเพื่อจะใช้ทำความจริงให้ปรากฏ พระราชาทรงอนุญาตแล้ว นางนำลูกสาวมาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่า แล้วทำทีเป็นคนเดินทางไกลผ่านมาขอพักค้างแรมที่เรือนนายจ้าง ของนายกุมภโคสกะ นายจ้างเห็นว่าที่เรือนของนางกุมภโคสกะยังมีที่ว่างอยู่จึงให้ไปพักกับเขา รุ่งเช้านางก็ออกปากขอเงินเขา เพื่อจะหุงข้าวทำกับข้าวให้เขา เขาหลงเชื่อให้เงินแก่นาง แล้วออกไปป่าที่บิดาฝังทรัพย์ไว้ นำเงินติดตัวออกมา นางสนมเก็บเงินนั้นไว้ แล้วนำเงินของพระราชาไปหาซื้ออาหารอย่างดี มาเตรียมไว้ นางกุมภโคสกะกลับเข้าเรือน แล้วได้บริโภคอาหารอย่างดีเหล่านั้นก็ชอบใจ นำเงินให้นางทำอาหาร นางก็ออกปากขอพักอยู่อีก สองถึงสาม วัน เขาก็อนุญาต ถึงเวลาเย็นก็นำอาหารดีๆมาให้เขาอีก เขามีจิตร่าเริงเบิกบานมาก เมื่อเขาเผลอนางก็แอบทำลายขาเตียงนอนของเขา ถึงเวลากลางคืน เขานอนลงเตียงก็หัก เขาโวยวายว่าการมาอาศัยอยู่ของสองแม่ลูกทำให้เขาลำบากมาก นางชี้แจงว่ามีพวกเด็กๆเข้ามาในบ้านและคงเล่นกันจนขาเตียงหัก นางขอให้เขาไปนอนเตียงเดียวกับบุตรสาว เขาเพลียมาก จึงยอมไปนอนและมีสันถวะกันในคืนนั้น รุ่งเช้าหญิงสาวร้องไห้เล่าให้มารดาฟัง นางปลอบโยนธิดาและรับเขาเป็นบุตรเขยแล้ว ผ่านไปสองถึงสามวัน นางสนมก็ส่งข่าวให้พระราชาทรงมีพระบรมราชโองการให้คนที่มีบ้านเรือนอยู่ถนนเดียวกับที่นายกุมภโคสกะอยู่ ต้องจัดมหรสพทุกครัวเรือน ไม่อย่างนั้นจะมีโทษ นางรบเร้าขอเงินจัดมหรสพ เขาจึงไปนำทรัพย์มาหนึ่ง กหาปณะ นางส่งเงินนั้นไปถวายพระราชา แล้วใช้เงินตนเองจัดมหรสพ ผ่านไปสองถึงสามวัน ก็มีพระราชโองการให้จัดมหรสพอีก เขาต้องแอบไปนำเงินมาให้อีก พระเจ้าพิมพิสารทรงส่งราชบุรุษมาเชิญเข้าไปเฝ้า พระราชาตรัสถามว่า ทำไมเจ้าต้องปกปิดทรัพย์ไว้จำนวนมาก ทูลว่าข้าพระองค์ไม่มีทรัพย์ เลี้ยงชีพด้วยการรับจ้าง ตรัสว่า เจ้าจะลวงคนอย่างข้าหรือ ทูลว่าข้าพระองค์ไม่ได้หลอกลวง พระราชาทรงให้นำกหาปณะที่เขาจ่ายให้แก่แม่ยายออกมาให้ดู เขาจำกหาปณะนั้นได้ ก็ตกใจมากคิดว่าเราตายแน่ กหาปณะเหล่านี้ของเรามาอยู่ในมือพระราชาได้อย่างไรหนอ แล้วมองไปรอบๆท้องพระโรง ก็พบผู้หญิงสองคนแต่งกายงดงามยืนอยู่ เขาจดจำได้ว่านั่นคือแม่ยายและภรรยาของเรา จึงคิดว่าพระราชาส่งพวกนางไปล้วงความลับของเราแน่ๆเลย พระราชาตรัสด้วยพระสุรเสียงเป็นมิตรว่า เจ้าจงเล่าให้เราฟังสิว่า คนที่มีทรัพย์มากอย่างเจ้า เหตุใดจึงต้องปิดบังฐานะที่แท้จริงไว้ นายกุมภโคสะจึงทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระราชาตรัสให้เจ้าหน้าที่ไปขนทรัพย์เหล่านั้นมากองไว้ที่พระลานหลวง แล้วทรงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้เขาเป็นกุมภโคสกะเศรษฐี ทั้งพระราชทานธิดาของนางสนมนั้นแก่เขาด้วย พระราชาทรงให้เศรษฐีตามเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเวฬุวันวิหาร ถวายบังคมแล้วทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรชายหนุ่มผู้นี้เถิด เขามีปัญญามาก มีทรัพย์มาก ถึงสี่สิบโกฏ แต่ไม่อวดตัวว่าร่ำรวย ไม่ทำอาการเย่อหยิ่งเลย ใช้ชีวิตเหมือนคนกำพร้าจนๆ สวมใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ทำงานรับจ้างอาศัยอยู่ในชุมชนของพวกคนรับใช้ แล้วตรัสเล่าเรื่องทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสว่า มหาบพิตร การดำเนินชีวิตอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอยู่ด้วยธรรม เมื่อไม่มีทรัพย์ก็เลี้ยงชีวิตด้วยธรรม เช่น รับจ้างเลี้ยงชีพก็ดี ทำนาเลี้ยงชีพก็ดี ไม่ทำโจรกรรมเป็นต้น ยศ หรือความเป็นใหญ่ ความมีทรัพย์ ย่อมมีแต่เจริญขึ้นอย่างเดียวแก่ผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร ถึงพร้อมด้วยสติ มีกรรมทางกาย วาจา ใจบริสุทธิ์ มีปกติใคร่ครวญด้วยปัญญา แล้วจึงทำ มีการสำรวมทางกาย วาจา ใจ เลี้ยงชีวิตอยู่โดยธรรม ตั้งอยู่ในความมีสติ นี่แหละชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยธรรม จากนั้นตรัสภาษิตนี้ อุทานมโตสติมโต สุจิกัมมัสสะ นิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวโน อัปปมัตตัสสะยโสภิวัฏติ ยศย่อมเจริญยิ่งขึ้น เมื่อบุคคลมีความขยัน มีสติ ประกอบการงานที่ไม่มีโทษ ใคร่ครวญก่อนทำทุกครั้ง สำรวมกาย วาจา ใจ เลี้ยงชีวิตตามธรรมด้วยความไม่ประมาท อธิบายพุทธภาษิตยศ ยโส หมายถึงความเป็นใหญ่ ความมีโภคสมบัติ ความนับถือ ความมีเกียรติและคำสรรเสริญ ความขยันได้แก่ความเพียรที่เป็นเหตุ ให้ลุกขึ้นทำการงาน การงานที่ไม่มีโทษได้แก่ การงานต่างๆที่ไม่ผิด ไม่ผิดธรรม เช่นไม่ขัดกับกุศล หรือไม่ขัดกับกฎหมาย เป็นต้น ใคร่ครวญก่อนทำ นิสมณการิโนได้แก่ไตร่ตรอง เช่น ผลจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้เหมือนแพทย์ตรวจหาสาเหตุแล้วรักษา ฉะนั้น เลี้ยงชีวิตตามธรรม คือถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เว้นการงานทุจริตต่างๆ เช่น เว้นโกงด้วยตาชั่ง ถ้าเป็นบรรพชิตก็เว้นจากอเนสนากรรม การแสวงหาที่ไม่ควรทั้งหลาย เช่นการทำตนเป็นหมอรักษาคน และการทำตนเป็นทูตเป็นต้น การดำรงชีพอยู่ด้วยภิกขาจารบิณฑบาตสม่ำเสมอไม่ประมาท คือมีสติอยู่เสมอ คติธรรมความรู้ คนที่ไม่มีทรัพย์ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยธรรม คือขยันประกอบการงานที่ไม่ทุจริต มีสติใช้ปัญญาใคร่ครวญก่อนทำ รู้จักการสำรวมกาย วาจา ใจ ประพฤติตามธรรมเหล่านี้อยู่ด้วยความไม่ประมาท ย่อมเจริญด้วยยศ คือเท่ากับความเป็นใหญ่โภคสมบัติเกียรติยศ